กิจกรรมการเข้าค่ายเด็กบ้านไผ่ล้อม 3 วัน 2 คืน เพื่อต้องการที่จะให้รู้จักว่าวัดหลวงในพระพุทธศาสนาคือวัดเวฬุวัน ไม้ไผ่ทำอะไรบ้าง สิ่งที่ประกอบชีวิตเราประกอบด้วยอะไร ให้รู้จักว่าคนเราไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็เป็นการปฏิบัติธรรมทั้งนั้น แม้แต่การประนมมือ การนั่งยืนเดินนั่งนอนก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรม สอนเรื่องไตรลักษณ์ ฉะนั้นคนเราปัจจุบันนี้อยู่กับธรรมะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะรู้ธรรมะ ทั้งที่เราก็อยู่กับความเป็นอนิจจังความเป็นของไม่เที่ยง นั่นชีวิตเราถ้าเกิดว่าปล่อยไปมันก็เหมือนกับน้ำที่ไหลลงไปเรื่อย ลงที่ต่ำ แต่ถ้าเรารู้จักการเอามาใช้ เช่นผักตบเอามาใช้ประโยชน์ มันก็เป็นปุ๋ย หรือทำให้น้ำใสได้ ฉะนั้นมันก็มีข้อดีและข้อเสียอยู่ในตัวของมัน แม้แต่ตัวเราก็จะมีลมหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าก็ลมดี หายใจออกก็เป็นลมเสียคาร์บอนไดออกไซด์ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันมีข้อดีและข้อเสีย แต่เราจะเอาข้อดีออกมาใช้ ข้อเสียที่ไม่จำเป็นเราก็ทิ้งไป พอมนุษย์เราก็ต้องการเลือกสรรในสิ่งที่ดีงาม ต้นพุทราธรรมชาติได้ตากเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ไปเก็บมา มาตำใส่น้ำตาลเชื่อม ก็กินได้ทั้งหมู่บ้าน ธรรมชาติเขาสร้างให้ เราก็จะต้องรู้จักให้เด็กรู้จักคุณค่าในสิ่งที่ธรรมชาติให้หรือสิ่งที่เรามีอยู่ การใช้ชีวิตต้องให้เขามีการพัฒนาด้านร่างกายและจิตใจให้อารมณ์ดี เพราะต่อไปวันข้างหน้าเนี่ยเขาจะต้องเจอเรื่องอีกมากมาย จะต้องไม่ทุกข์ ต้องใช้ชีวิตแบบไม่ทุกข์
น้ำค้างเดือนหกตกแล้ว น้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้า